คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ พี่เป็ดเตือนแล้วนะ จบไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมเป็ดชนะ <laughs> นี่เป็นยังไงก็ได้รับรางวัลกันไปแต่ว่ายังมาแค่7คนอยู่เลยนะฮะเหลืออีก3คนหายเงียบไปเลยพี่เป็ดก็แนะนำวิธีขั้นตอนในการรับรางวัลไปแล้วใครที่ได้รับรางวัลไปแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยแล้วกันนะอยู่กับพี่เป็ดวันนี้วันจันทร์นะวันนี้ไม่ได้ว่างเลยก็เลยมาเล่นให้ดูบ่าย 3ตรงครับกับโบนัสเท่านี้เลยเข้าไปดูข้างในจัดไปจัดไปครับ อากาศก็แสนที่จะร้อนอบอ้าวเลยก่อนหน้านี้แป๊บหนึ่งนิดเดียวพี่เป็ดไปปั่นแบบอัตโนมัติมาแล้วก็ลืมอัด <laughs> ไปได้ครึ่งทางอันนี้คือเข้ามาเล่นใหม่อีกรอบถ้าอย่างนั้นเราก็กดมือเอาละกันนะอยู่กับทุน500ถ้วนแล้วก็เบ็ด5ครับตามปกติแล้วก็จัดมาเลยทำเวลาหน่อยนึง ธุระก็ค่อนข้างที่จะยุ่งอะใกล้ปลายเดือนแล้วนะมีงานตรงนู้นตรงนี้เยอะแยะไปหมดเลยก็อย่าลืมนะฮะกิจกรรมเนี่ยจบไปแล้วเดี๋ยวต่อไป พี่เป็ดก็จะพยายามจัดกิจกรรมให้มันบ่อยขึ้นทีขึ้นนะพยายามติดตามไว้หน่อยแล้วกันแล้วก็ channel นี้เป็น channel ที่จะไม่ค่อยได้อัปโหลดคลิปสักเท่าไหร่นะจะเป็น channel เป็ด FC ซะมากกว่าซึ่งตอนนี้ โดนเตือนไปก็เลยทำให้อัปโหลดคลิปไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นประมาณวันพฤหัสที่จะถึงนี้ก็จะกลับไปอัปโหลดคลิปที่นู่นอย่าลืมฝากกด subscribe พี่เป็ดไว้หน่อยละกันเพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับกิจกรรมนะฮะแล้วก็จะมีการ ประกาศผลรางวัลวันนี้แหละคงคนที่มาช้า พี่เป็ดก็จะสงวนเอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้เอาเงินรางวัลเนี่ย ไปจัดในกิจกรรมรอบต่อไปนะห้ามงอนคนที่ไม่ได้อย่าเพิ่งงอนจะถี่ขึ้นจริงๆนะก็อย่าพลาดเลยละกันเพราะฉะนั้นวันนี้วันจันทร์ขอมาปั่นอาแปะก่อนเล่นขำๆก่อนเมื่อกี้กดออโต้ไปกำลังจะสวยเลย ไม่รู้นึกเอะใจไงพลิกไปดูลืมกดอัดหน้าจอ <laughs> พี่เป็ดสมองไม่ค่อยดีแล้วนะ แบบว่าเบลอๆคือ ธุระมันเยอะก็ไม่รู้จะทำไงอากาศก็ร้อนเหลือเกิน อยู่หน้าบ้านนะยืนหายใจแทบไม่ออกเลยต้องมีพัดลม <laughs> ไอ้นี่ตลอดเลยนะก็ เพื่อนๆเป็นยังไงอย่าลืมนะฮะเข้ามาคอมเมนต์คุยกับเพื่อนๆคนอื่น ในคอมเมนต์ด้านล่างด้วยอ่ะโอเค กิจกรรมถัดไปขอตั้งชื่อก่อนแล้วก็ขั้นตอนการเล่นเกมในลักษณะใหม่ เพราะว่ามีคนตอนที่พี่เป็ดไปสุ่มหารายชื่อผู้ได้รับรางวัล10รายชื่อเขาบอกว่าทำไมพี่เป็ดไม่หมุนวงล้อ คือจัดไปก่อนเลยครับจัดอุ้ย <laughs> ทำไมพี่เป็ดไม่หมุนวงล้อ พี่เป็ดยังไม่รู้เลยว่าวงล้อเนี่ยมันเล่นยังไงมันใช้ยังไงต้องไปตั้งชื่อหรือเปล่าจัดไป <laughs> เอาก่อนที่จะไปคิดเรื่องกิจกรรมคราวหน้าตอนนี้มาลุ้นก่อนนะฮะลงที่ bet 25ซึ่งไม่ธรรมดาเลย จงจริงๆมาจงไหนล่ะ <laughs> ช่วงนี้อะแปะ ยังเหนียวอยู่ เพื่อนคนหนึ่งเขาแนะนำมาเพื่อนพี่เป็ด เขาบอกว่าพี่เป็ดลองปั่นแบบ auto อีกสักรอบดูปั่นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับพี่เป็ดก็เลยไปจัดมาเมื่อกี้ไปได้ประมาณ20รอบยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นรู้สึกเอะใจครับพลิกหน้าจอไปดูโปรแกรมอัด ลืมกด <laughs> เลยถือว่าล้มเลิกไปอ้าวกดมือเหลือๆไปก่อนถ้ามันจะแพ้ก็ไม่เป็นไรแต่มันก็เข้ามาแล้วนะฮะ3 spin ผ่านไปยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอุ้ยลงที่ bet 25จริงๆมันต้องปังแล้วแหละช่วงนี้ ถึงจะเหนียวนะแต่ถ้ามันลง ถ้ามันได้น้อยก็ไม่เป็นไรอาจจะหมุนต่อสักหน่อยหนึ่งแต่ถ้ามันได้ over คูณ100ขึ้นมาแล้วก็ค่อยวางไปรอบนึงอุ้ยนึกว่าไก่จะแตกไม่แตกนะฮะ เหลืออีก5 spin เอ้า มันไม่ปังมานานแล้วมันต้องปังมั่งแหละคลิปนี้ ใช่ไหม <laughs> มันต้องได้มั่งแหละ ลงที่ bet 25เราต้องตั้งเป้าไว้ตามปกติคูณ100ก็จะเป็น 2,500 แต่ถ้ามันสัก 2,200 ต้นๆอย่างนี้นะ 2,000 ต้นๆนะ พี่เป็ดก็จะหมุนต่อตามปกติแต่ถ้าเลขมันสวยก่อนคือสมมติมันไปที่ 2,000 2,500 3,000 พี่เป็ดก็หยุดเลย เหมือนเดิมเล่นอยู่เหมือนเดิม ได้บ้างเสียบ้างมีการแพ้ชนะบ้างเป็นเรื่องปกตินะเป็นการเล่นเกมนะเพราะฉะนั้น ในการเข้ามาดูพี่เป็ดเนี่ยพี่เป็ดเล่นให้ดูเฉยๆไม่ได้แนะนำให้ทำตามนะดูเพื่อความบันเทิงคุยกันเน้นเอาไว้คุยกันดีกว่านะอย่าลืม ก็น้องๆหนูๆที่เข้ามาดู จริงๆนะจะตั้งให้เป็น18บวกเลยมันจะดูลำบากหน่อยนึงเอา 2,109 ไม่ธรรมดาเหมือนกันหมุนต่อเลยครับทันทีออกจากโบนัสเกมพูดอะไรก็ไม่จบสักทีเพราะว่ามือก็ปั่นปากก็พูดไปไหลเป็นน้ำไปเลยนะเป็ดน้ำเยอะ <laughs> เข้าไปดูในเพจด้วยละกันเดี๋ยวอีกสักพักหลังจากที่ลงคลิปนี้ตัดต่อคลิปนี้เสร็จอัปโหลดลงเสร็จ จะไป ทำเขาจะเรียกว่าอะไร จะไปทำโพสต์ให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่ามีใครได้รับรางวัลไปได้ไปบ้างมีอยู่7คนนะตอนนี้คืออีก3คนหายไปเลย มีน้องคนหนึ่งซึ่งพี่เป็ดเนี่ย จำชื่อไม่ได้ ติดต่อเข้ามาแล้ว พี่เป็ดบอกให้ทำตามขั้นตอนแล้วเขาก็หายไปเลย <laughs> หายเงียบไป1คนเพราะนั้นอีก2คนนี่ก็คือหายไปเลยยิ่งกว่าดัมเบิลดอร์ ก็ไม่เป็นไร ดูก่อนขอตั้งสมาธิแป๊บหนึ่งนะหมุนต่อสักแป๊บหนึ่งพี่เป็ดอยากให้มันไป 2,500 ให้ได้ ก็ปั่นไปนะปล่อย ultimate แล้วเพื่อที่จะเร่งปฏิกิริยาแปะหวีหัวสิงโตมันพลาดไป1อันนะ น่าเสียดายอยู่ ก็เล่นอะเวลาเล่น ให้เล่นแบบ สนุกสนาน ผ่อนคลายอย่าไปตอกย้ำกับมันมากมันไม่ใช่ว่า มันจะชนะตลอดนะตลอด รอเรือ อ่ะค่อยๆดูกันไปหมุนต่อแวบหนึ่งน่าจะเป็น landing นั่นแหละเพราะว่า bet 50เนี่ยค่อนข้างที่จะโหดร้ายน่าดูแต่ก็ไม่เป็นไรนะสำหรับเพื่อนๆอันนี้ก็คือว่าได้กำไรอยู่แล้ว ทุนเรา500ถ้วนใช่ไหมตอนนี้ก็เป็น 1,500 แล้วไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลย ตอนแรกคิดว่ามันจะเหนียว แล้วก็พลาดท่าพลาดพลั้งไปตอนที่ลืมกดอัดหน้าจอไว้ออกเกมครับอยู่กับพี่เป็ดเน้นชนะนะฮะแล้วก็เจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้วันอังคาร เดี๋ยวจะลองไปปั่นโรม่า หลายคนถามหามากเลยเกมสล็อตโรม่านะฮะตอนนี้เขาปรับปรุงใหม่ซึ่งพี่เป็ดไม่ได้ไปแตะมานานเลยหลังๆนี่ก็ไปอยู่กับอาแปะกับเกมอะไรนะ มู่หลานที่ทำให้พี่เป็ดโดนเขาแจ้งเตือนมาคราวก่อนเมื่ออีก channel หนึ่ง พรุ่งนี้เดี๋ยวจะลองไปดูสล็อตโรม่ากันละกันโอเคโชคดีทุกคนครับ bye bye เจอกันพรุ่งนี้ครับ ดูคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe และกดระฆังแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่เป็ดด้วยนะครับ